ใครเห็นเห็น
โดนกูตายมันเอาเซิร์ฟ
มาทำพร้อมกัน เดี๋ยวกูช่วย เรากูช่วยเต็มที่เลย นะ เอาจริงดิเชี่ยอย่างหิวอะ
มีมีญาติมันอยู่อากินะนะเส้นอากินะ
กูเจอตำรวจ
ถ้ามีเดฟปะกูทำอะ
มีฮอยนะไกลๆคันนึง
เออหลังเขาแน่นจัดอะเนาะไอ้เหี้ยเหมือนแบบพวกลีเกอร์อย่างเงี้ยกับลามอสมาคู่กันอะ
ทำไม ไม่ต้องฟาร์มครับ วันๆผู้หญิงของพี่ไม่ต้องฟาร์มครับแต่งตัวสวยๆ พอ แล้วประเทศนี้จะจะจัด
เจอเพื่อนมันคันนึงที่
ประเทศจะจัด meeting meeting ทุกสิ้นเดือนนะครับ เป็น meeting หน่วยงานกับคนในเมืองครับ ให้หน่วยงานพบเจอคนในเมือง
ที่ไหนนะดู
ใครช่วยดูได้บ้างตัวหมู
หมูใครช่วยดูได้ไหม
เหี้ยอย่างเรือนอะ
ครับครับของช่วยครับของช่วยไล่โคตรเยอะเลยว่ะเพื่อน
กลับมา
โอ้โหเฮียกูจะโดนแทนปะวะไปเลยไปเลยเดี๋ยวมาช่วยตัด
พี่พี่ขับผ่านได้ป่ะพี่ขับผ่านแก้ววายได้ป่ะผมช่วยตัด
เกตมารับหน่อยดิเกต
ได้ได้
โอเค
จูดี้ซิตี้ชื่อประเทศว่าจูดี้ครับ
แก้
กูเจอกูกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วตำรวจเยอะมาก
แก้ววายนะ
เยอะเยอะจัดเลย
ดูเป็นล้านเลยนะ
ตรงไหนต่อแตกแล้ว
ที่เอ็ดแม่มึงเดี๋ยวกูต่อย
เออเส้นเส้น
ข้าวกันครับ
เส้นนี้พี่เส้นข้างเรียบคุกเลยเรียบคุก
ระเบิดฮอระเบิดฮอระเบิดฮอระเบิดพี่ดุ๊กฮอระเบิดฮอระเบิดแล้ว
กูเมมให้โต
ไม่มีใครแม่งมีความคิดเหมือนกูเลยไอสัตว์แม่งไม่ใจเลยว่ะไอ้เหี้ย
ตีสับเต้าสมชื่อนะ
ตำรวจไอ้เหี้ยแล้วอุ้มสองเลยดิ
ช่วยได้ปะกูแตกยังนะ
ไม่ได้ไม่ได้ลุกไม่ได้เยอะมากเยอะมากเอ้ยเยอะมากลุกเยอะมาก
กูยื้อให้กูยื้อให้
ยื้อไอ้ไอ้ไอ้ลุกยื้อพวกมึงนะพวกมึงกลับพวกมึงกลับมารอนี่เลยกลับมารอโรงพยาบาลแล้วให้ลุกยื้อไป
มาเขาเนี่ย
ตอนแรกว่าโอเคมีแผนจัดรถในอุโมงค์
พ่อเนี่ย
เออ
ตอนนี้ใครที่ไม่ได้อุ้มบ้างวะ
ถ้าไม่มีอาหมวยนี่ไม่อยากจะนึกเลยอาติจะเป็นยังไงโอ้โห
ไม่ที่อุ้มมึงวะพูดต่อเลยดิเฮีย
ไอ้วงแดงผมยิงฮอตกพี่
เพื่อนใครไม่ได้อุ้มบ้างตอนนี้
ไปรวมกันก็ได้นะ
นี่กูดูเฮี้ยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยฮะกูดูเฮี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เกมแล้วตอนเกมแล้ว
โอ้น้องพี่เป็นคนละยำคนหนึ่งเองยังไม่ถึงขั้นเฮี้ยขนาดนั้นน้องชายเอ้ยยัดแม่
ใครใครใครไม่ได้อุ้ม
มันพ่อเป็นกูต่อยได้อินรกดิ
รับเลยพี่อีกอยู่ใกล้
และไอ้วูเบอรีนเนี่ยจะมาตอนไหนเนี่ยไอ้วูเบอรีนอ่ะมันบอกให้ผมรอหกโมงเช้าเมื่อวานน่ะ
ขอคุกยังไงเบงไอซีมาเกมปะ
ไม่เกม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 
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดรู้หายี่สิบเจ็ดหายี่สิบเจ็ด
เนปบุรีเห็นไหม
และกูไม่สนว่าพวกมึงแกล้งได้
พูดอย่างงี้คนทำเสียใจนะเนี่ย
เราหอยี่สิบเจ็ด
พิมพ์มาได้อ่ะ
อ๋อไม่ไม่คนละเวลากันคนละเวลาน
อกเมืองนอกเมืองตรงแถวแถวหน้าแถวหน้าคุกเลยตู้วาย
น็อกไปแล้วเหรอ เฮ้ยขอบคุณนิวนิวด้วยนะครับ นิวนิวกด sub มาขอบคุณครับ
คนวะ
สิบแปดนาทีป่ะ
ใช่สิบเพื่อนนี่เห็นน้องชาย
มีมีใครมีใครเอา
เฮ้ยแผนที่สองศพนะแผนที่สองศพนะเฮ้ยเขาไม่คนเขาไม่คนเขาไม่คนมีสองศพ
เฮ้ย
อุ้ยเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยมันเหินได้เหรอวะ
พอดีเลยอ่ะ
ยัดแม่เอากูแล้วดิเหินใหม่
ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้เนี่ย
มันกระเด้งพอดีอ่ะเหมือนแม่งทำอย่างนี้ทำเป็นประจำอ่ะเหมือนมันทำเป็นประจำอ่ะ
ในเมืองว่าในเมืองมันเงียบ
ไฮเวย์เยอะมากเลย
ขณะที่สวนไปเราตำรวจนะครับ
ของแท้เหรอ
ตอนฮอเข้าจากปั๊มปั๊มบนคันหนึ่งนะเพื่อน
ไอ้วอวอวอเขาดูไม่วุ่นวายเลยเนาะวอเขาคุยกันอ่ะไม่แม่งวอแม่งเขาขั้นเงียบด้วยซ้ำนะเนี่ย
ปลาปลาอยู่โอเคอยู่ว่าตอนมึงเอาศพนี้ไปก่อน
ไม่อยู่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 
แล้วมึงเอาศพใหม่มา
อยู่ขบวนป้าตำรวจอ่ะ
พวกมาแล้ว
เมืองบนคันนึง
อยู่โคเคนอ่ะเงียบ
เมืองบนแล้วก็รถตำรวจคันนึง
โดนเยอะแน่โอเคดูดิว่าจะแก้ไฟลายลักษณ์ได้ปะ
กูดูหลังให้นะโตตั้งใจขับไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาอีก
เอาสามท่อเพื่อนมันมา
แล้วพี่ฟิวกูไปเอาศพนะเพราะกูศพนี้มันทิ้งไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วดิมันอะไรเนี่ยมันจะเซียนไปหมดทุกอย่างไม่ได้นะเนี่ย
โตจะเติมเหรอหาเบิกดีกว่า
เออว่ะลืมว่ะเบิกได้นี่ว่ะ
เออสี่ร้อยบวกอ่ะรถอย่างแรงอ่ะ
ว่างปะพี่ก็
มันอยู่หลังโรงพยาบาล
พี่นะใครเกม
ข้าวนะพี่เส้นข้าวมีตลอสองคันกำลังไล่พวก
เกมอีกนิว
ดูเกม
ทีมาเลยตรงทีมาเลย
ยังไม่ออก
ตกใจนึกว่าไม่มีวางรถไว้
ผมทำเซิร์ฟอยู่ครับ ผมสนใจมาทำด้วยกันไหม
เฮ้ย
ของผมกำหนดอายุ โอ ซี ต้อง หกสิบ ขึ้น แต่ละคนตึงๆทั้งนั้นเรียกไม่หันตอนนี้กำลังสอนเปิดคอมอยู่พี่สนไหมบัฟทีหมากกระจาย
ลุงหม่ำกับลุงมันสองคนนี่ใช่ไหมงั้นเอาสองคนเลย
เอาไว้ก่อนเลย
จริงหนังก็ตึงเลย
ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่วะน้องชาย
พี่พาไปเบิกรถ
พี่ก็พูดไปงั้นแหละแผนพี่อีเวนต์มันเยอะแล้วอะแค่เนี้ยงานมันเยอะอะโหเรียกไม่หันด้วยดิรุ่นนี้
แต่ไกลมากแต่ไกลมาก
ตึงๆนี่ไม่ใช่อะไรแล้วหูว่าตึงไอ้เหี้ยไม่ผิวตึงนะ
กับโรงพยาบาล
โอเคในตรงกลางเมืองอ่ะ
โหเล่นรุ่นแม่เลยนะเล่นรุ่นยายเลยนะ
สามคันพี่
มาอยู่นะ
เส้นร่อนทองตำรวจเยอะป่าวะ
ขับเบาเลย
ไม่เจอไม่เจอร่อนทอง
ร่อนทองเยอะอยู่
รู้เรื่อง
กูอยู่บนหลังคา
น่าจะนอยบางพาเปิดรถเลยขึ้นมา
ตัวนี้เบานะ
หน้าสอนอเลยเหรอ
ตำรวจหลุดโค้งโตรู้มือตามสูตร
เฮ้ย
โหไอ้เหี้ยเบรกบูทสี่ร้อยอ่ะไอ้สัตว์
งั้นไอ้พองั้นเอาศพนั้นไปไปอุ้มเองเลย
ไอ้ในโตเอ้ยเออแล้วครับวาลักกี้ไปแล้วเคสแรกเอาเลยดินับหนึ่งครับนับหนึ่งครับนับหนึ่งไปทาง L นับหนึ่งไปทางให้กับไรลักครับหนึ่งคะแนนแล้วฮะ
ไหนอ่ะ
เขียวนะตำรวจเขียว
ห้าวิเพื่อนห้าวิ
โอ้
ไปอีกศพนะเนี่ย
ได้ได้แป๊บนึง
ว่าไงว่าไงว่าไง
ถือแล้วศพเดียวอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไปส่ง
ก่อน
เออเดี๋ยวไปส่ง
นี่แลนฟ้าแลนฟ้าแลนฟ้า
ไอ้บางเรียกกูว่าไง
มันบอกจะแบ็คลิสต์เลยเขาบอกส่งมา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 เร็วไม่ต้องคุยแล้วนะ
เกษียณอายุแล้วนะ มีเวลาแน่นอน เออผมว่ามีเวลาเล่นด้วย มีเวลาเล่นด้วย อายุหกสิบกูบอกเลยนั่งเล่นกับมึงทุกวันอ่ะ ถ้าเขาเล่นเป็นอ่ะ
แบ็คลิสนะแบ็คลิสโดนลบคะแนนนะ
แต่ผมบอกเลย
เบิกได้เบิกได้
เอาเขาพูดเลยมึง
อ่ะผมผมพูดณตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้คนที่อายุอยู่ประมาณสักอ่าห้าขวบห้าขวบนะ ถ้าคุณอายุยี่สิบเมื่อไหร่อ่ะ รุ่นผมมาคุณอ่ะ รับเข้าแก๊งได้ รุ่นผมนะพอรุ่นผมถึงห้าสิบหกสิบแล้วอ่ะคุณรับรุ่นผมเข้าแก๊งด้วยนะ มีเวลาเล่นร้อยเปิดคอมเป็น ถ้ารุ่นผมอ่ะ รอผมถึงหกสิบแล้วคุณรับผมเข้าแก๊งด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ได้หมายหมายถึงแบบเนี่ย คนเนี้ยคนที่ดูอยู่อ่ะ คนที่ดูอยู่ประมาณอายุห้าขวบอ่ะ ตอนเนี้ยพอคุณอายุประมาณสามสิบขึ้นอย่างเงี้ย ผมก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ ผมก็ห้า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 คุณก็รับผมเข้าแก๊งละกัน เพราะว่าตอนเนี้ยอายุปูนเนี่ยอายุหกสิบรุ่นรุ่นตอนเนี้ยหกสิบอ่ะ คุณว่าเขาเล่นคอมเป็นเป็นปะอาจจะไม่เป็นอาจจะเป็นเนี่ยมี แต่พอรุ่นผมเนี่ย รุ่นผมขึ้นไปหกสิบอ่ะ ผมมองว่าหลาย ๆ คนอ่ะเล่นคอมเป็นเกือบหมด ตอนนี้แหละ โลกจะเปลี่ยน ปีศาจอายุหกสิบเข้ามาเล่นเกมกันเยอะ
เออเดี๋ยวกูไปเติมแม่กูอยู่ใกล้กูก็ค่อยขยับไปอยู่
โอเคหรอหรือโอเคนะ
ตำรวจไล่เยอะพอลำหนึ่งนะหน้าคุกอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้แคสใช่ปะอืม
ไปผมเบาอ่ะ
เยอะมาก
ไม่เบาไม่เบาไม่เบาแต่กูเปิดเสียงในวอล
สองคน
ให้อยู่ในเมือง
เพื่อนมันอะ
แท็กแท็กมาช่วยหน่อย
พี่อายุหกสิบเขาไม่ใช้คอมเขาจะใช้เหี้ยอะไรอ่ะ วี อาร์ เหรอ โลกอนาคตเหรอ มันยังไม่ถึงหรอกมั้ง
วิ่งเกือบห้าร้อยไอสัตว์ไอเชี่ยไนโตนี่ขับรถอย่างเซียนอ่ะสี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอ่ะ อะไรอ่ะ มันขับรถมันบูทมันแม่นเกิน ดูดิสี่ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ ใครตามมันไหวเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
สามร้อยยืนพื้นอ่ะ
เออ มันต้องทิกอะไรเยอะนะไอ้เหี้ยเบรกบูทอย่างเดียวอะ
โอเคไม่เป็นไรไม่ไอ้ไม้บอกเค้กยื้อ
เบรกบูทเก่งๆหนีตำรวจได้คิวอะ
มันขับรถเซียนจัดเลยนะเว้ยกูบอกให้ไอ้ไนโตเนี่ย
ลุงจะอยู่ถึงอายุหกสิบไหมเล่าอื้อหือเหมือนแช่งนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาอะไรนะหลาม
เพื่อนมีใครอยู่แถวเมืองบนบ้างกูอยู่ฟักทองเนี่ย
ฟักทองฟักทองพี่ดมดี
ศพเหลือป้ามี
กูอยู่ฝั่งตัดไม้
ยังมีศพเหลืออยู่ปะ
มึงว่าคนอย่างกูอยู่ไปถึงอายุหกสิบไง
เยอะแยะเลยนะเว้ยเขาไม่ต้องสั่งเลยนะแม่งรู้เลยว่า
ไม่ใช่ไอตีนะไอ้เหี้ยไอตียังไม่ถึงอยู่แล้วอายุหกสิบอ่ะ โดนส้นตีนตายก่อน
เดี๋ยวกูกลับขับกลับไปโรงพยาบาล
มีศพเหลือไหมบ้าง
มีมีมีโรงพยาบาลมาเอา
มีอยู่หน้าโรงพยาบาล
แล้วกูกูมีศพห่อมันต้องห่อไว้เลย
เล่นกันรู้จักว่าแผนต้องทำอะไรต่อไปเอาหน้าโรงพยาบาลหรือว่าเรียไปเอาอ่ะ
ไม่มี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 พี่ดูหลังให้ถ้าไม่โดนบัมนะร้อยบอก
ตอนมึงไล่ไปก่อนนะตอน
บัฟทีหมากกระจายกูไอ้เหี้ยยุคกูไม่ดูดหมากหรอกไอ้สัตว์ยุคกูหมากไฟฟ้าอะไรไอ้เหี้ย
นะเก่งนะ
ยุคกูอ่ะ ไอ้เหี้ยกลายเป็นหมากไฟฟ้าอะไรไอ้โง่
ขิงหรือกิ่งวะ โอ้ยเชี่ยแม่งอย่าง มันเลี้ยวโค้งสามร้อยอ่ะพ่อมึงอ่ะ มันเลี้ยวโค้งเข้าโค้งสามร้อยอ่ะ
เส้นสวนเข้าห่วงเส้นสวน
กูลองตามไปตอน
เมืองบนเหรอตอมหรือไง บอลส้มครับบอลส้ม
บ้าจัด
ไอเกมมาตามกูแล้วนะตามกูนะ
บัฟแปรงฟันหลุด ไอ้เหี้ยเทคโนโลยีฟันปงฟันปลอมมีเยอะไอ้สัตว์มึงคิดว่าคนอายุหกสิบจะฟันหล่อทุกคนเงี้ย
หน้าตามเนี่ยที่ตอมตามอยู่
ไอ้เวน
กูโดนแท็กมาไล่อยู่สองสองคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปช่วยพี่รู้ขับบนเขาอ่ะขึ้นไปช่วย
ตามกูแทนด้วย
ตำรวจ ขับแท็กข้างหลังอ่ะ
มันไหมพี่โก
อะไรนะ
มึงเล่นนี่ถูกปะ
ไม่
เพื่อนโดนอยู่บนเขา
ปั่นหรือเปล่า
ดูช่องแชทดิ
ไมกี้โอ้ยแล้วโดนตัวครับตอนนี้หน้าซ่อมครับ
ช่องแชทเขาลำกันปะวะ
ไมกี้กับอุจิฮะครับ
ดูดช่ำจัด
โอ้ยแล้วภาพอย่างนี้สวยๆครับผมผู้ชมตำรวจไล่มาแบบนี้โอ้ยเยอะเหลือเกินครับตอนนี้ เอาทั้งบัมทั้งอะไรเอามาหมดครับตอนนี้ครับ อยู่เฉยๆครับไมค์ซอบอกโอ้ยเราให้เม็ดเดียวเลยครับเทเซอร์
ตัวขี่ตัวขี่ตัวขี่ไอ้พาพี่ตัวขี่น้อง
ออกมาได้อยู่ครับ
เคเกมแล้วนะพี่ผมสารต่ออยู่ เกมกลาง
เขาอุ้มกันไม่ร้องให้ช่วยพวกกูร้องอะกระจายอะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีเฮียอะไรเจอรถเจอรถคันนึงก็ร้องช่วยแล้วอะแค่ตามหลังอะไม่ใช่รถใครนะรถประชาชนขับมาผ่านหน้าแม่งก็ร้องแล้ว ช่วยด้วยไว้ก่อนอะพวกกูอะ
ตอนแรกไอเราก็คิดไม่ถึง
ที่ไหนได้
ไฟฟ้ากินหมาก เหมาะสำหรับคนอายุหกสิบ
ครับนะต้องขอชมจริงๆนะครับผม
เฮ้ยเออนี่ไงไกด์กูมาแล้วไอ้โบ๊ท thank you น้องพี่ เดี๋ยววันนี้รอลูกลูกวูล์ฟเวอรีนตื่นก่อนวูล์ฟเวอรีนน่าจะสลบ thank you ไอ้โบ๊ทน้องชาย love love
เรียบร้อยเลยครับผมโดนยิงข้างๆครับ
แซนดี้นะลงมาแซนดี้นะน้อง
เป็นด้านของสเตฟาครับผม
เดี๋ยวกูลองแอบโทรหาวูล์ฟเวอรีนดิ
ครับเป็นไมกี้ next level ครับผมที่
ไอ้วูล์ฟเวอรีนเนี่ย
เรียบร้อยเลยฮะ เวลารถ
ไอ้เหี้ยนี้น่ายังไม่ตื่น
มาเนี่ยหรือว่าทำให้ อ่าประกบกันเนี่ยนะครับผมรถรถฝั่งตรงข้ามหรือว่ารถผู้ต้องหาเนี่ยมันนิ่งเนี่ย taser เนี่ยคือไม่พลาดอยู่แล้วสำหรับหน่วยงานของ Star Town เม็ดเดียวเอาอยู่ครับ
เอาโดนดิ
นมเพิ่ง
อ้าว
มาเมื่อกี้
อ้าวอ้าว
ผม จะมาหลุดครับ
ตัวหลุดตัวหลุด
ซัดเตียงซุดกับแบลลี่
ตัวหลุดเอาหมูปิ้งไปอีกหนึ่งนะ
สตาบอยครับหายไปแล้วอีกหนึ่งเคสครับเป็นสามต่อศูนย์ครับ
อือหือ
ราคาเตียงไอ้วูล์ฟเวอรีน
ชานมครับ จะ ตามช่วย เคสเพื่อน
เคสไม่ได้ตัว
ยังไงมึงวูล์ฟเวอรีน
จะตามติดเลยนะฮะชักนมครับ
มึงรู้ไหมว่าพวกกูคิดถึงพวกมึงแค่ไหน
รอยิงตัด
เมื่อวานนี้กูอยู่บอสกับเยี่ยติประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงอ่ะ ไม่มีกำลังใจอ่ะ โคตรคิดถึงวูล์ฟเวอรีนเลยอ่ะมึงรู้ป่ะ
ไล่เบียดตัวของบัวลอยอ๋อมีเคสด้วยครับเป็นบัวลอยนะที่อยู่ข้างหน้า
ครับ
มึงก็ไปปั๊มแอบปั๊มก่อนดิตอนเนี้ยยังเล่นยังไม่ได้เล่นเล่นประมาณสักตีสองอ่ะมึงแอบปั๊มก่อนเลย
หยุดหย่อนเอามีปืนด้วยครับสำหรับบอสชักน
เออ
ยิง
อุ้ยแล้วยางแตก
ยิง
แล้วยางแตกอีก
เออมึงปั๊มปั๊มก่อนดิมึงไปปั๊มก่อนดิปั๊มเบลสักร้อยนึงอ่ะ เออร้อยกว่าพี่พวกพี่ประมาณร้อยยี่อ่ะ
ดี้อารวาสตกแล้วครับ
ยังสู้บอสไม่ได้เลยไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยกูตายบอสอ่ะไอ้เหี้ยตัวบอสอะไรวะที่มันบอกว่า
จะดึงศพเหมือนกันครับ
The End Game อ่ะไอ้ซามูไรอ่ะ ไอ้บอสชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะบอสบอสตัวหน้าปกเกมมันอ่ะ
มาเลเดียเหรอ
เออ
มาเลเดียแล้วเหรอโคตรไว
เออ
เฮ้ยเก่งอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปฆ่าไอ้เหี้ยมานั้นก่อนกูยังไม่ผ่านกันไงกูลองมาดูหน้ามันก่อนไงสู้ไม่ได้เลย โคตรโหดอ่ะ เออ stream อยู่ โอเคโอเค มาแล้วดิเหี้ยแล้ววูล์ฟเวอรีนกูตื่นแล้ววะดิแค่นั้นน่ะ วูล์ฟเวอรีนกูออกจากการจำศีลแล้วอ่ะแค่นั้นเลย ไอ้เหี้ยบอสก็บอสเถอะ
นาที
ฮะ
หกนาที
ใช่เหรอ
น่าจะประมาณยี่สิบเคสครับ เออ น่ายี่สิบ
อยู่ในมือเพื่อนเรานะ บ้า
ตายไปเนี่ยดูหากันเลย
ลองดูครับถ้าหายหมด จะโดนใครจะโดนลูกต่อนะครับแล้วไฟสองจะเป็นอย่างไร
หกนาทีเพื่อนบอก
ถ้ากับว่าลักกี้เนี่ยผมบอกเลยว่านะเขาเตรียมตัวมาดีมากนะ คือชักนมเนี่ยตอนแรกที่เราเห็นว่าเฮ้ยเขาแทงทำไม พอเขาทำร้ายตำรวจและสุ่มจุดเกิดออกเนี่ย
อ๋อเลย
จะไม่โดนหลุมโรงพยาบาลอ๋อเลย
อ่าเอออันนี้ก็คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตาขาวก็ไม่รู้นะว่ามี
แล้วมันซ่อมรถยังไงวะเนี่ยขึ้นรถเอา
อ่าเพราะว่าที่สตาร์ทาวน์เนี่ยถ้าไม่ใช่การแข่งขันนะก็คือต่อยตำรวจยังไงก็เข้าคุกอยู่ดีนะครับจะอยู่ในคุกแต่ต่อยตำรวจเนี่ยโดนจับเข้าคุกแล้วสุ่มออกจุดเนี่ย ใช้ได้นะ
ใครทำเสียง
เตรียมตัวมาดีนะฮะ
ว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตีเหรอ
จดแล้ว
โอเค
หกนาทีครับ
ไอ้จีไอ้จีเริ่มหมดใจแล้วอะเดเฮียเกมเนี้ย มันเริ่มหมดใจแล้วอ่ะ Elden Ring อ่ะ แต่ผมยังสนุกนะ ผมไม่ยังไม่สุดเลยตัวผมอะ ต้องหาตีบวก
เขาชอบอุ้มสองวะ
ยี่สิบ
ไม่เข้าใจอ่ะไรลักษณ์ก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งนะที่ที่อุ้มสองอยู่นั่นแหละที่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาอุ้มสอง เขาน่าจะไม่ชัวร์เรื่องการอุ้มหรือเปล่า แต่เรื่องไฟเขาเก่ง แต่เรื่องการอุ้มเขาน่าจะไม่เก่งหรือเปล่า หรือว่ายังไงวะ หรือว่าการอุ้มสองมันเป็นข้อข้อแข็งของเขาวะ
อ้าวเหลือเวลาไม่เกินห้านาทีครับ
ฮะ body cam อะนะ เอาดี ตีผมมาแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นนะ body cam มา เอาดีจริงวะเนี่ยตอแหลวะเนี่ยชอบตอแหลนะ เล่นนะ เล่นนะ body cam อ้าวหกร้อยบาท ใช่เลยวันนี้ ใช่เปิดวันนี้เลย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออนออนอยู่วะ ออนอยู่วะ ไอ้เป๊ปเป๊ป
ครับลุง
body cam มาแล้ว body cam
เกมมาแล้วเหรอครับ
เออ เกมเสมือนจริงอ่ะ
เฮ้ยผมดูว่าเลย
เร็วโหลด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 บ่อยบ๊อบด้วย
แบบนี้บอกเลยไม่ใช่เรื่องดีครับโอ้โหแล้วตามกันมาเป็นสิบครับตอนนี้ครับ
Channel switched.
จกจกจก
ครับลุง
เกมใหม่มา body cam
body cam คืออะไรลุง
เกมเสมือนจริงอ่ะ เกมยิงเสมือนจริงอ่ะ
โอ้จะรอดไหม
ใน Steam เหรอครับ
เออ
ตัวหายแล้วนะ
ร้อย
เออ มึงดูภาพดิโคตรเหมือนจริงอ่ะ ยิงทีปวดหัวอะ
เท่าไหร่เล่นเล่นได้กี่คนเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
พี พี ออนไลน์
ได้
User in your channel
น่าจะเก็บแรงมั้งปวด
ก็เอาดิพี่งั้นจัดดิงั้นจัดดิชอบด้วยทหารอะ
หัวจัดอะ ไอออนน่าชอบอ่ะ
ไม่เกินสามนาที
ใช่พี่ใช่มันเล่นได้ แต่มันจะซื้อหรือเปล่านะพี่แค่นั้นแหละ
พวกแตกอ่ะ
ฟิล์มจะรอดไหมครับที่เขาผีครับมาร์ค
ผมซื้อมาเลย
นั่งโอ้โห
มันตามยากอะ
โอ้ภาพแม่ง
เนินในพวกเฮียเนี่ยอย่างอย่างปวดหัวเลยอะเอาง่ายๆเอาผีอะเล่นยากครับเล่นยากเป็นสถานที่ที่แบบ
จัด
คนอุ้มก็ไม่อยากจะมา
ตีน่าจะชอบนะเนี่ยพี่ อันเนี้ย
ใช่
ครับ
ตังค์
ได้เวลาเบียวเขาเลยอะ
User in your channel timed out.
ไม่เนียนตรงที่ว่าฮอมาสแกนเนี่ยสิครับ
ไลออนอุ้มสองเท่ากับ
ยังไง
อะไรตัวตลก
แค่ยื้อ
อย่างเวอร์อะภาพอะ
ตาม
กำลังเล่นกับเวลาอยู่ครับสำหรับฟิล์มโฮ
สติกเกอร์ อุ้มสอง
เดี๋ยวกูโหลดให้ดู
ไม่เกิน
ได้เนี่ยดูพี่เล่น
เขาจะทำเคสได้หรือ
คอมระเบิดไปเนี่ย
โอ้ยยี่สิบสี่กิกเองยี่สิบสามเอง
จะทำได้ไหม
ยี่สามกิกเอง
ได้หรือเปล่า
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
มึงว่า LK กับลายลักษณ์ใครชนะจบ
ได้หรือเปล่า
ในบ้านผมว่าเอาไรลักษณ์อยู่แล้วแหละ
รอดูนะ
บ้านสตาร์
ถ้าซัมเมอร์
ซัมเมอร์
คนอะก็เป็นคน
ห้าสิบห้าสิบเด็
การไง
เออ
เขาไม่ค่อยมีอารมณ์ขัน
เห็นด้วยว่ะ
แต่ไอ้ว่าวมันชอบ
แต่ว่าสตาร์ผมคิดว่าไรลักษณ์ไม่พลาดหรอกถ้าที่สตาร์
อืม
ก็จะอุ้มได้เยอะได้น้อยเนี่ยพี่ประเด็นเนี่ยแหละ
ใช่
ตำรวจโคตรโหดเลยจับภาพทีหอแม่งชนแป๊บเดียวเองอะ
เขาก็เออเขางงไงว่าวมันเป็นไรวะอยู่ดีมันร้องเพลง
แล้วประตูเปิดประตูเปิดแบบนี้เรียบร้อย
แต่มันยังโอเคอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ยังไงยังไง
เอา
ตกไปที่อื่นไหมตกไปที่อื่นไหมถ้าตกไปที่อื่น โอกาสเออสูงสุด
จับภาพโดนจับหมดเลยอะพี่เขาจับภาพใครโดนจับหมดเลยอะ
ตำรวจ stream อะไรไง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าจับปั๊บแล้วโดนจับปุ๊บเลยอะ
ไงเขาก็มีภาพอยู่ไงว่าใครโดนไล่อยู่ไงไอ้โง่
ไม่เขาจับภาพเดียวนะพี่ภาพเดียวแล้วโดนจับเลย
เหรอ
ใช่แบบไม่ตัดเลยอะภาพเดียวโดนจับเลย
อะไรวะ
แล้วก็ตำรวจ stream อะไร
ๆมีคนที่
ไม่รู้
มีอะไรที่ต้องเข้าเมืองไหม
ผมไม่รู้ไม่ใช่เขาไล่อยู่แล้ว
นี่ฮะลีออนบิซซี่ครับผมกับยูโน่สตาร์บอยครับ ถ้าห่อตั้งแต่เซตแรกไม่เกิน สาม นาที หายแน่นอน เออเนี่ยผมผมขออนุญาตขัดนิดนึงนะคุณผู้ชมครับ
ทำไมครับ
ผมอ่านมาสักพักแล้วแต่ผมไม่ได้พูด ปลาสวายพบขนมปังอันนี้คืออะไรครับ
ปลาสวายพบขนมปังก็หมายความว่า เวลาคุณให้อาหารปลาไงเมื่อกี้เนี่ยตำรวจอะก็เหมือนปลาสวายแล้วเหมือนขนมปังเมื่อกี้หรือเปล่า
อ๋อ ก็คือคือปลาสวายมาลุมที่ขนมปัง
อ่าใช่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 ที่ผมเข้าใจนะ
เออละ
เคสแรกครับ มาแล้วครับผม
มาเคสแรกมาแล้วว่ะ ดูได้กี่เคสไอ้จบว่ากี่เคส
สี่สี่เคสอยู่เลยพี่
อุ้ย
เกมใหม่มาแล้วนะบอดี้แคมใช่หรอ
สองเคสแรก
สองเคส
พร้อมกันเหรอ
สองเคสได้เหรอจริงปะเนี่ย
เขาไม่ได้ห่อพร้อมกันเปล่า
โอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่มาเยอะละ
มาแล้วครับผมจินจุ้งครับโจเซฟ
เกือบสิบสิบกว่าเคสได้ละ
ใช่เหรอ
เกือบเพเกือบสิบละเฮ้ยสิบกว่าเคสได้อยู่พี่
ลืมลืม
เล่นได้เล่นได้ เพราะว่ามั่นใจเลยว่า มั่นใจเลยว่า ไม่เกินหนึ่งถึงสองชั่วโมงก็ refund ละ
ครับ
เล่นได้เล่นได้
บ๊อบบี้สตาร์บอยก็อตจิเนเวอร์นอฟครับ
เยอะแล้วว่ะ
เซไฮสตาร์บอย
ปึ้มเลยพี่สิบกว่าเคส
บึ้มเลยว่ะ
อูเกวสตาร์บอย
ตำรวจมันชนยากไว้เนาะมันไม่เหมือนประเทศเราเนาะหมายถึงแบบว่า
สตาร์บอยนี่ไปทั้งตระกูล
ต่อให้ไม่ชนมันก็เกมไวอะเราแม่งยางแตกแล้วพุ่งชนกำพงกำแพง
ใช่พี่
ของเขาแม่งรถมันถึกไง
ต้องเพลงนี้ดิ
รถถึกแรงด้วย
ใช่
เพลงนี้ดิ
แบบมันแรงต้นอ่ะ
ถ้าเพลงขึ้นมาก็ต้องอย่างนี้ดิ
ก็ถือว่าตำรวจช่วยไปเยอะแล้วนะครับผม
วันนี้วูบลีมันมันรอหอนแล้วเดี๋ยวมึงว่าไงจก
มันมันมันมาเล่นเลยนะพี่
เออ
เอาแล้วพี่เอาไงพี่เล่นเกมไหนเนี่ย
รอรอดูสรุป
เดี๋ยวดูก่อน
คะแนนเลยนะครับ ว่ากี่เคส
พายเซิร์ฟไปจบลามาเนียก็ได้มั้งพี่
อืม
ตัวเดียวเองบอสที่เราอยากเจออะ
แม่ต้องเล่นให้จบ
Channel.
เอาพี่จะเจอทุกอันเลยเหรอ
ตอนนี้จบมันเหลือสี่ตัว
ยูโนสตาร์บอย
เหรอ
เข้าทู่หมด
ยังไงเรียบร้อยครับรีออนบิสซี่ครับผมคาดการณ์น่าจะหมดแล้วนะคิดว่าคิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละก็เดี๋ยวรอทีมงานครับผมนับสกอร์ให้ครับเพื่อเอาออกมาเป็นทางการครับผมว่า
ขอดูสกอร์ดีว่าเท่าไหร่
แล้วดูเหมือนว่าโอ้โห
อืม
โดนลูบครับ
โดนลูบว่ะแล้วให้เกิดเลยอ่ะ
ไม่เห็นง่ายๆนะอย่างงี้
เรื่องเขารู้เหรอ
โดนลูบครับ
ไอ้โกลี
สวยแล้วครับ
โกลีรู้เหรอ
หาไม่เจอ
ใครจะเอาใครใครจะทักหาเบอร์กูใครจะเอาจีอ่ะ
อ๋อนี่ไงเจอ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 แล้ว
เห็นว่าโกลีเห็นว่า
เห็นเว้ย
ไอ้มีโดเนทเหรอลิงโดเนท
ว้ายเจอ
ยิงโทรศัพท์โทรศัพท์
ห้ามลงน้ำด้วยไอ้เหี้ยโดนน้ำโดนปรับด้วยโอ้โหไม้เดียวไอ้เหี้ยผมควยเหอะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยไม้เดียวไอ้สัตว์คนที่มาข้างโกลีอ่ะเหมือนกูเอาไอ้เหี้ยเวทมา
มาหนึ่งมาหนึ่งเอสมาหนึ่งกูได้สองศพเอสกูได้สองศพใจเย็น
ใครเจอแล้วทำอะไรไม่ได้ส่งจีรอเลยนะเขาไม่มีรถอยู่แล้วเดี๋ยวเพื่อนตาม
User in your channel timed out.
ไม่ได้ให้รีแน่ผมว่า ตรงเนี้ย
เฮ้ยถ้าลงน้ำถ้าหนีลงน้ำโดนนะ
โดนปรับนะเนี่ย
ถ้าหนีลงน้ำโดนนะ LK อ่ะ
เอสเอสมันมีสามหรือสอง
ลงน้ำโดนนะ
เพื่อนดักพวกที่เป็นไอ้นี่ปะ
ถ้าเจอเอาถ้าเจอ
มีโอกาสถ้ามีโอกาส
เรียบร้อย
เออใครที่ไม่มีศพอ่ะมึงลองหาดูก็ได้นะเพราะว่าแบบกูดักโรงพยาบาลให้
เลียวสรุปเห็นสามเห็นสอง
สามจริงพี่โก้
ลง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 
จริงๆอ่ะมึงไปมึงไปดักตามเลก็ได้นะมันเบิกรถอ่ะ
เนาะ
มันมันยิง <coughs> มันยิงเหมือนแบบว่า Warzone ธรรมดาเหรอพี่
คูณสองให้สุดเลยใช่ไหม
อันนี้มัน deathmatch กูลองคน deathmatch มันดูปวดหัวว่ะไอ้เหี้ยเกมแบบนี้มันน่าจะไม่เหมาะว่ะ
เท่าไหร่ละตอนนี้
โอ้ยมันจะมาหวังอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้า
น่าจะเอาใจใส่
LK ชนะ
เล่น
หน่อยจะมีมา
แบบว่ายิงชีวิตจริงเลย
อืม
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยอย่าไปร้องเลยครับ แต่ละเมืองอ่ะ เหมือนที่เราก็ไป
เออให้เต็มที่ให้เต็มที่ครึ่งชั่วโมงเกมเนี้ย
รู้สึกเดียวกันนั่นแหละ
พวกแตกเหมือนหัว
ไม่ได้หรอกครับน้องชาย แต่ละเมืองเนาะจะให้เหมือนกันหมดก็เอาไอ้เหี้ยจะเป็นเมืองมึงไม่ทำอยู่ด้วยกันไปเลยล่ะไอ้เหี้ย ร้องอะไรนะ
ครับ
ครับจะมาหายกันในราวสองหรือเปล่าต้องรอดูครับ สกอร์ล่าสุดที่ถูกอัปเดตมาแล้วครับผมจากด็อกเตอร์สเตรงนะ ว่า
airdrop เรามีสองลูกวะ
ขึ้นนำมาก่อน
เฮ้ยจะมาเลยพี่เออพี่พูดถึงอะ
อืม
ห้าทุ่มครึ่งเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่เหมือนจะลบหนึ่งไหม
ไม่ใช่ตีหนึ่งปะ
นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
จะมีอะไรห้าทุ่มครึ่งไม่รู้อ่ะพี่เอ้ยเที่ยงคืนครึ่งไหม
ร้องตำรวจตลอที่สตาร์ทาวไปแล้วปะเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดูนะเดี๋ยวคนดูอ่ะก็จะไป
เที่ยงคืนครึ่งธนาคาร
ต่อ
airdrop แก๊งห้าทุ่มไหมพี่
แบบอย่างแท้จริงนะมันเป็นอย่างนั้นมันจะเพื่ออะไรอ่ะเห็นปะ แค่นั้นแหละ ร้องกันไปร้องกันมานั่นแหละไอ้เหี้ยไม่ได้แข่งกันดีแล้ว
ชนท้ายมา เอ็ดดี้อารวาสว่ายังไงครับ อ้าวโหพ่อหนุ่มล้อสีส้ม
ควรถ้าจะเล่นง่ายๆควรไม่ใช่เข่าแล้วเว้ยไอ้จุก แม่งต้องเบรกบูทได้ช่ำเว้ย มึงเห็นไอ้นี่ไปสองเคสที่มันอุ้มอ่ะมันเบรกบูทเบรกบูทเบรกบูทหาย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 อย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้วพี่เบรกบูทรับช่ำเกินนั่นแหละ
ใช่สวนา
เมืองเรามันทำไม่ได้พี่เราก็เลยไม่ค่อยช่ำ
อืมเมืองเราทำไม่ได้ทำยาก
ข้างๆมาแล้วโดนประกบซ้ายขวาตอนนี้
ทำมากไม่ได้ระดับ
อารวาสเอาแล้วครับผู้ชม มามาโอ้ยแล้วหน้าซ้ายก็
ใน TikTok กลับไปลองดูดิใน TikTok ไปลองดูได้เลยว่าทำอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยไปลองดูไว้ดิ ลองดูไว้ดิแล้วคนอื่นเขาจะทำบ้างไม่ได้ก็นั่นแหละพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันวะ ไอ้เหี้ยตัวกูเนี่ยด่าคนอื่นได้ตัวกูก็ต้องยอมรับให้คนอื่นด่าได้เช่นเดียวกันนะถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่กูผิดจริงๆอ่ะเข้าใจปะ เออไอ้เหี้ย มึงจะมาโดนด่ามึงจะด่าคนอื่นได้โดยที่มึงไม่โดนด่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยตัวกูยังปงแล้วเลยกับเรื่องการที่ตัวเองจะโดนด่า ไอ้เหี้ยแต่กูวิพากษ์วิจารณ์นะเอาหลักความเป็นจริงมาวิพากษ์วิจารณ์ไงไอ้สัตว์ กูไม่ได้ไปเหยียดไม่ได้ไปแบบแหมไอ้เหี้ยประเทศนู้นสวะอย่างนี้ประเทศนู้นสวะอย่างโน้นไม่ได้ไปแบบไปทำอย่างนั้นไงเข้าใจปะ ดังนั้นมันก็ต้องมันก็ต้องมีหัวคิดในการพูดนิดนึงอ่ะ ถ้าจะด่าให้เขาแบบ มันต้องมีชั้นเชิงในการพูดหน่อยอ่ะไม่ใช่จะพูดเหี้ยก็พูดได้อ่ะ มันไม่มันต้องต้องฉลาดนิดนึงครับ
หลุดครับพี่สามเต้า
ผมเจอชีวิตจริงอย่างนี้นี่ผมยอมแล้วนะ
ใครมาตั้งสามเต้าให้ตีวะ
User in your channel
ไม่รู้พี่ เอฟ ซี น้องๆดูดูเขาไป
อุ้ยแล้วชนไหม
ไม่ใช่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่หรอก
ชนเฉียว
มันไม่ต้องไปว่าหรอกไม่ต้องไปว่าใครเขาหรอกครับ เอาแค่ว่าเราเราเรา
ตีนี่ว่า
รู้แล้วกันว่าแต่ละแต่ละคนเขาเป็นยังไงเราก็แค่รู้ครับแล้วคนอื่นเขาก็จะเขาก็น่าจะรู้เหมือนกันว่าเราเป็นคนยังไงเช่นเดียวกันครับก็ปล่อย
หื่นกาม
เราก็ไม่ได้ยุ่งกันอยู่แล้วเข้าใจปะเราไม่ได้ไปสนใจอะไรอยู่แล้ว
หื่นกามแล้วหนึ่ง
ซีเรียสอะไรตรงนี้อยู่แล้วแต่แค่หมายถึงว่าเออไอ้เหี้ยมึงมาด่าตำรวจหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็หวังให้ตำรวจเป็นอย่างเมืองเมืองใดเมืองหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไม่งั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้นหมดไอ้เหี้ยจะมีประเทศอื่นๆไว้ทำไมอ่ะ
ถูกต้อง
มันไม่อยู่รวมกันจะดีกว่าเหรอ อะไรเงี้ยประมาณนี้จะมากกว่า เพราะอย่าลืมว่ามึงด่าเขาได้เนี่ยว่าแบบมึงรอวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยเขาก็ด่ามึงได้เช่นเดียวกันอ่ะเข้าใจปะดังนั้นจะด่าอะไรอ่ะก็ต้องรอดูด้วยดูด้วยว่าแบบ ไอ้เหี้ยตำรวจมีประสิทธิภาพได้เข้าไหมหรือว่าดีกว่าไหมหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมันก็ต้องดูอ่ะ ก่อนที่จะด่าใครก็ต้องดูตัวเราเองก่อนอ่ะ ง่ายๆ
ก็น่าจะหมดช่วงอุ้มเราไม่รู้ว่า คุณจินจุ้งนะครับกับสเตฟานเนี่ย
ยัดแม่เมียดอกหรอไอสัตว์แล้วกูยังไม่ได้เข้าประเทศเลย
ไม่ทำที่อะไรนะ
แคมนะครับ พี เอส บอกว่าวันนี้เล่นบอดี้แคมนะอาจจะไม่มี Elden Ring นะ
มี
เกมที่เรารักที่สุด Elden Ring นะครับ
กูไปเล่นมาแล้วไอเต๋มันไม่ใช่แนวเราวะไอ้ดอบลูกอะไรวะจบไอ้เหี้ย
ลูกหกครับเบลูกหก
แม่งถามพ่อมึงจะตอบทำไมล่ะ
Sound muted.